วันนี้เราจะมาแนะนำวิธีจับคู่คอมพิวเตอร์จักรยาน Edge แปดห้าศูนย์ ใหม่ของคุณ กับสมาร์ทโฟนหรือแท็บเล็ตที่ใช้งานร่วมกันได้ สำหรับวิดีโอนี้เราใช้ Apple iPhone ที่ใช้งานร่วมกันได้ แต่ขั้นตอนจะคล้ายกันสำหรับ Apple iPad ที่ใช้งานร่วมกันได้ และสำหรับสมาร์ทโฟนและแท็บเล็ต Android ที่ใช้งานร่วมกันได้ ขั้นแรกให้เปิด Edge แปดห้าศูนย์ ของคุณ โดยกดปุ่มสีแดงด้านซ้ายบน ถัดไปค้นหาและเลือกภาษาที่ต้องการโดยเลือกเครื่องหมายถูก คิว อาร์ Code จะปรากฏบน Edge ของคุณ สแกน คิว อาร์ Code ด้วยกล้องบนสมาร์ทโฟนของคุณ การดำเนินการนี้จะเปิดแอป Garmin Connect หากคุณได้ดาวน์โหลดไว้แล้ว Apple App Store หรือ Google Play Store จะเปิดขึ้น หากคุณยังไม่ได้ดาวน์โหลด จากนั้นเลือกเชื่อมต่อ ตรวจสอบให้แน่ใจว่ารหัสผ่านตรงกันทั้งบน Edge แปดห้าศูนย์ และสมาร์ทโฟนที่รองรับ จากนั้นเลือกจับคู่บนสมาร์ทโฟนของคุณ แอป Garmin Connect จะถามว่าคุณต้องการรับการแจ้งเตือนอัจฉริยะบน Edge แปดห้าศูนย์ ของคุณหรือไม่ ตอนนี้ Edge แปดห้าศูนย์ และสมาร์ทโฟนที่รองรับจะเสร็จสิ้นกระบวนการจับคู่ ทำตามคำแนะนำบนหน้าจอ คำแนะนำเหล่านี้จะแตกต่างกันไปขึ้นอยู่กับว่าคุณได้เชื่อมต่อคอมพิวเตอร์จักรยาน Edge ที่รองรับกับบัญชี Garmin Connect ของคุณ เลือกซิงค์ทันทีเพื่อเสร็จสิ้นขั้นตอนการจับคู่ อาจใช้เวลาสักครู่ก่อนที่ Edge ของคุณจะซิงค์กับ Garmin Connect เป็นครั้งแรก เลือกเสร็จสิ้น คุณยังมีตัวเลือกในการปรับแต่งโปรไฟล์กิจกรรม หากคุณไม่ได้ถ่ายโอนข้อมูลใดๆ จากคอมพิวเตอร์จักรยาน Edge เครื่องก่อนหน้า สามารถทำได้ทันทีหรือภายหลังจากเมนูอุปกรณ์ Garmin Connect จะให้คุณเลือกเชื่อมต่อ Edge แปดห้าศูนย์ กับ Wi-Fi Garmin แนะนำวิธีนี้เพื่อให้การซิงค์ในอนาคตเกิดขึ้นได้เร็วที่สุด และเสร็จเรียบร้อย ขอบคุณที่รับชม สำหรับความช่วยเหลือเพิ่มเติม โปรดสมัครรับข้อมูลช่อง YouTube ฝ่ายสนับสนุนของ Garmin หรือไปที่ support dot garmin dot com.